ตัวแทนชาวบ้านเกาะจำตำบลเกาะศรีบอยาอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่พากันนั่งเรือข้ามทะเลเดินทางมาที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่เพื่อขอให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะจำโดยอ้างว่าพบข้อพิรุธไม่โปร่งใสส่งผลกระทบต่อนักเรียน ชาวบ้านเกาะจำรายหนึ่งให้ข้อมูลว่าโรงเรียนบ้านเกาะจำเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเปิดสอนชั้นอนุบาล 2 ถึงม.3 มีนักเรียนประมาณ 200 คนและประมาณ 3 ปีที่ผ่านมานะครับได้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของผู้อำนวยการคนนี้พบความไม่โปร่งใสทั้งการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเช่นเงินจัดงานเกาะจำสัมพันธ์ประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำของโรงเรียนซึ่งกิจกรรมได้ดำเนินไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาได้เงินประมาณ 300,000 บาทแต่ว่าทางโรงเรียนยังไม่ได้ดำเนินการตามที่ประกาศไว้แต่อย่างใด
ที่หาได้ไปไม่มีความโปร่งใสเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะแล้วก็โครงการอาหารกลางวันก็ไม่โปร่งใสแล้วก็ ไม่มีความร่วมมือกับชุมชนอะไรสักเรื่องเลยอะค่ะแล้วก็เมื่อในโรงเรียนเกิดปัญหาหมายความว่าเหมือนเด็กนักเรียนเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทอะไรกันผอ.ก็จะบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของโรงเรียนไม่ใช่หน้าที่ของครูมันเป็นหน้าที่ของผู้ปกครอง ทั้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นที่โรงเรียน
นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของอาหารกลางวันนักเรียนที่ไม่ถูกหลักโภชนาการอาหารไม่ครบ 5 หมู่ซึ่งศูนย์ดำรงธรรมรับหนังสือร้องเรียนนะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้อำนวยการคนดังกล่าวด้วยเพื่อความชัดเจนทั้งสองฝ่าย